มากฉะนั้นเขาให้เลือกอย่างหนึ่งก็คือว่าเลือกถ้าลูกจะพูดเขาก็จะไม่ให้อัดเสียงเพลงแต่ถ้าลูกไม่ไม่พูดเขาจะอัดเสียงเพลงได้อะไรอย่างนี้มั้ง
โอเคเพื่อนๆอันนี้อาทิตย์เองวันนี้อาทิตย์อยู่กับเกมรถนะมีคนขอมาว่าเอาด่านเมืองแล้วก็เอารถเงี้ย ตอนคลิปแรกเมื่อวานอัดแล้วมันไม่มีเสียงก็คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้หรือเปล่านะ เพราะปกติเวลาผมฟังมันจะได้ยินเสียงเพลงเวลาใส่หูฟังแต่ว่าตอนนี้มันไม่มี แป๊บหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าผมกดอัดหรือยัง โอเคกดแล้ว จู้ เพิ่งเล่นไปเมื่อวานนะได้แต้มไปตั้งสองพันตอนนั้นพันแปด แต่คลิปเมื่อวานน่ะดีนะแต่ว่าเสียดาย จู้ ท่อกระโดด กระโดด แต่วันนี้พ่อผมก็จะตัดคลิปให้นะครับ คืนรอไป ผมไม่รู้ว่าพ่อจะลงคลิปวันนี้หรือเปล่านะ แต่น่าจะลงวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้ ผม คือตอนนี้ผมมีรถทุกรถแล้วแล้วก็ด่านทุกด่านแล้วเห็นหมวกผมไหมว่ามันเป็นหมวกอะไร มันเป็นหมวกไม้ ไอ้ตรงนี้ผมเกลียดมากเลย ไม่ผ่าสักที เจ้า โอเคจะไปเดี๋ยว หมวกขอนไม้มันก็ดีอยู่นะ ผมก็ชอบมันอยู่ เอาเลยครับโฆษณา
เนี่ยเด็กไทย
ผมก็ได้ตัวพ่นอะไรก็คือโชคดีแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นรถถังด่านป่าบอกเลยผมตายแน่นอน เพราะรถถังผมไม่อัพอะไรเลย เรื่องผมเป็นบางคนอ่ะเขารถถังโคตรไวเลย คือไอ้ด่านอะไรนะ ด่านที่มันเป็นด่านแรกเลยที่มันเป็นหญ้าสีเขียวอ่ะ ด่านจำไม่ได้ว่าด่านอะไรเอ้ยใช่ไหมเลย นั่นแหละเขามีรถถังอะคือว่าจะเป็นเนินโคตรสูงเลยแล้วรถถังเขาก็แบบขึ้นไปได้ด้วย อย่างชอบ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะรถถังตั้งคันใหญ่ แต่ว่าทำได้เยอะว่ะ แล้วก็อย่าลืมขอมากันอีกนะ ว่า เอารถอันไหนเอาด่านอันไหนนะครับไม่งั้นคลิปไม่งั้นคลิปต่อไปจะไม่มีลงนะ ไอ้นี่ผมตายมาประมาณห้าหมื่นรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอย่างเงี้ยแล้วมันลอยแล้วมันก็จะโดนหัว ทั่วลอยไป อย่า ว่าผมจะ ดูเรียกผมจะรอดหรือเปล่านะ อ้ายรอดเฉยงงเนาะงงนะ ทู่ลอยไป แปะหนึ่งทีไม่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 โอ้โอ้ ดีนะถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มีเจ้าไอ้สีฟ้าฟ้าผมคงตายแล้วแหละ อย่าขึ้นไป เออ ทู่ เอารถแลกมอไซค์ได้หมดเลยนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบเล่นตอนนี้ผมไม่ค่อยชอบ ชอบเล่นในรถที่ผมอัพเยอะๆและผมชอบเล่นไอตัวที่มันแบบ ที่มันรถฟรีคันแรกเลยนั่นแหละผมชอบมันมากเพราะผมอัพเต็มแล้ว แล้วมันก็เล่นง่ายด้วย บูโช พุ่งไป อีฮือ เกลียดตรงนี้สุดๆไม่ เอ้า my god เกือบ เกือบหัวแตก โอ้ยผมไม่ชอบเนินเขาที่มันสูงๆเลย เพราะไอ้รถคันนี้มันจะแบบไปไม่ได้ ยะ ยะ อ่ะ yes เอ้ยตอนแรกผมกำลังจะเด้งเลยนะไม่งั้นหัวแตกเลยถ้าเกิดเด้ง อู้ทั่ว ทู่ผู้ไป หัวแตกตายอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ ไอโฆษณานี้ที่คลิปแตกโบนี่มันเยอะมากเลยนะ แต่อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ ก็แค่พูดเฉยๆนะ เห็นมันมาเยอะมาก แล้วก็บ่อยด้วย ผมต้องการทำให้ดาวมันเยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดแมปใหม่มันออกมาปุ๊บผมก็จะได้เล่นเลย คุณผู้ชมคิดว่าแบบ ใหม่ออกมามันจะเป็นยังไง ก็คือผมปลดล็อกหกแสนห้าได้แล้ว แล้วคุณผู้ชมคิดว่า แบบมันจะปลดล็อกได้อีกแค่ไหน แต่ซูได้เยอะมากเลยนะดาวสามล้านกว่า ชูชู เอ้า แล้วมึงไงตอนนี้ในกลุ่มเป็นยังไงบ้างเราแพ้นะ ดูดิ ผมทับแต้มได้ที่หกเนี่ย โอเคมันเล่นได้ แต่ผมยังไม่เล่น ดู สกุ ดูที่ว่าผมจะยกล้อคันนี้ได้หรือไม่อ้าว ด่าพูดเลย หล่นเลย ว้าว ว้าวขับดีๆ ขับปกติก็จะแย่อยู่แล้ว โอ้ ถ้าไปเดินกับเลิกเมื่อกี้ มันจะมีแบบเดิมที่มันเป็นการแข่งขันนะลงน้ำไม่ตาย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอะไร แต่ผมจะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้ว โอ้ my god ผมจะขึ้นข้างบนอันนี้มันก็ไม่ได้ อ่ะแถมอีกตาหนึ่ง ผมจะลองอัดเกมรถอย่างเดียวดูซิว่าคนมันจะเพิ่มหรือเปล่านะ เพราะโลบอกผมคนไม่ค่อยมี แต่ถ้าเกิดเกมรถมันก็ดี แต่ผมก็จะเลิกอัดโลบอก พุ่งไป ตอนนี้รถผมไวมากเลยนะครับ โอ้โหแต่ก็ช้ากว่ารถถังนิดนึง แต่ไอ้ด่านเนี้ยน้ำมันโคตรเยอะเลย แต่แต่พอแต่พอมันเลยห้าพันไปเท่านั้นแหละ น้ำมันไม่มีเลย คือผมได้ห้าพันแล้วแหละ ตกน้ำตาย ไม่ มันไม่ค่อยมีอะ ดูคลิปซูบาเจ็ดพันไม่มีน้ำมันเลย ไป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  หน้าเห็นตรงนี้แน่นอน เพราะรถผมมันไวเกินไป โชว์โชว์โชว์ตีลังกาไปหนึ่งตลบ อ้า my god ตอบผมเกลียดบักนี้มาก โอเคเพื่อนๆวันนี้ได้ไปก่อนได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยครับ โอเค บ๊ายบาย